สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มื้อนี้เฮากะมางานนะครับ พุทธาภิเษกนะครับ เหรียญรวยเหนือดวงนะครับ ของหลวงปู่สมัยนะครับ ที่ร่วมกับพระเกจิอาจารย์อีกเก้ารูปนะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณภายนอกวัดนะครับ บริเวณจอดรถนะครับ ทางเข้าเนาะ นี่ครับ ประตูวัดทางเข้าก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ นะครับ นะครับ นี่ครับ ภายในครับ มีโรงทานนะครับ หลายแฮงครับ หลายโรงทานแฮงนะครับ คนบักหลายครับ คนมาเฮ็ดบุญหลายแฮงครับ อันนี้มีอะไรครับเนี่ย โกโก้ โกโก้กับชาเย็น อ๋อ ชาเขียวด้วยเนาะ มาจากชัยภูมิเลย ก็ไม่ไกลเท่าไหร่เนาะ <laughs> โอเค
ถวาย
นี่ครับ จะเป็นโต๊ะบูชาทางเข้านะครับ พระศิวลี ครับ ย่างเข้าไปในงานครับ ย่างเข้าไปในโดมนะครับเนาะ
แล้ว
ก็จะเป็นพิธีต่างๆ นะครับ
ตั้งใจ เดี๋ยวก็
ในพิธีก็จะเป็นต่อชะตา เสริมดวงชะตา สะเดาะเคราะห์ต่างๆ นะครับเนาะ อันนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่ครับ เพิ่นก็ตอนนี้กำลังจุดเทียนชัยเนาะครับเนาะ ก็จะเป็นพระนะครับ พระที่มาจากกรุงเทพฯ นะครับนะ เป็นเจ้าคณะภาคนะครับ เพิ่นมาเป็นประธานให้นะครับ ในพิธีจุดเทียนชัยให้นะครับ เป็นภาพบรรยากาศต่างๆ นะครับ เป็นภาพบรรยากาศต่างๆ แล้วก็ดารานะครับ ดาราก็มานะครับ บ่ว่าจะเป็นคุณสามารถนะครับ คุณสามารถ พยัคฆ์อรุณ ดาราตลกนะครับ หลายๆ ท่านนะครับ ก็ได้มาร่วมกันนะครับ ก็จะมีพระเกจิทั้งหมด 9 รูปนะครับ เท่าที่ผมจำได้นะครับ ก็จะเป็นพระเกจิดังๆ ทั้งนั้นนะครับ เป็นพระเกจิดังๆ ทั้งนั้นนะครับ อย่างเช่น หลวงปู่นะครับ หลวงปู่มหาศิลาจั่งซี้นะครับ เพิ่นก็ได้นำพระนะครับ หรือเหรียญนะครับ เอาไปให้หลวงปู่ศิลานะครับ อธิษฐานจิตให้นะครับ ก่อนมาเริ่มพิธีตรงนี้นะครับ ก็จะนั่ง พระเกจิที่นั่งอยู่นี่นะครับ มีทั้งเบิดอยู่แปดรูปนะครับ แปดรูป ก็รวมกับหลวงปู่มหาศิลาก็เป็นเก้ารูปพอดีนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นเหรียญนะครับ ที่เพิ่นปลุกเสกนะครับ
ไม่เอากลับนะครับ ทุกท่าน
นี่เป็นของรูปหลวงปู่ทองนะครับ เจ้าอาวาสวัดบ้านไร่เนาะครับเนาะ
ทางด้านฝั่งตะวันออกโยมเห็นช้างสองเชือกไหม
เป็นหยังคือต้องเป็นหลวงปู่คูณนะครับ เพราะว่าพระอาจารย์สมัยนะครับ เพิ่นเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่คูณนะครับ เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่คูณ แล้วก็หลวงปู่แช่มนะครับ ได้สืบทอดวิชานะครับ ฝังตะกรุดมาจากเพิ่นนะครับ ก็จะเห็นว่ามีรูปหลวงปู่คูณเป็นบูรพาจารย์ เป็นครูบาอาจารย์ใหญ่นะครับ ในพิธี นะครับ อันนี้ก็แล้วแล้วนะครับ เสร็จพิธีเรียบร้อยครับ ตัวนี้ก็แกะเตรียมของนะครับ
ทุกรูป โดยวันนี้
นี่ครับ พิธีแล้วเรียบร้อยนะครับ
สะอาดมาล้างจิตล้างใจให้ผ่องใส
กะหลวงปู่นะครับ หลวงปู่เพิ่นเมตตานะครับ น้ำมนต์นะครับ น้ำมนต์ที่อยู่ในพิธีนะครับ ที่ร่วมกันทั้งพระทั้งเก้ารูปนะครับ ร่วมกันสวดนะครับ ร่วมกันสวด กะมา
ทั้งในประเทศไทย
ให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับ มาพรมให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ
อุ่นหนาฝาคั่งเลยทีเดียว ก็เพราะด้วยความเมตตา
สวดไปนำนะครับ บ่แม่นว่า
สำเร็จ
อันนี้
ตามที่ท่าน
แค่ธรรมดานะครับ บ่แม่นว่าสิทธิ์อย่างเดียวนะครับ สวดพร้อมนะครับ
สาธุบุญ
อันนี้ก็จะเป็นช้างนะครับ เป็นช้างคู่บารมีนะครับ
ก็คงจะ หากเราได้อาบน้ำมนต์
นี่นะครับ กะทั้งพระทั้งเก้า พระเกจิทั้งเก้ารูปนะครับ ยังบ่พอนะครับ ยังรวมถึงท้าวเวสสุวรรณอีกนะครับ อัญเชิญบารมีท้าวเวสสุวรรณมาลงปลุกเสกนำนะครับ นี่ครับก็จะเป็นภาพถ่ายรูปคู่นะครับ กับทั้งดารานักแสดงนะครับ ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ